โอเค สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชาวราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีมีน ราศีมีนส่วนมากคนที่เขาดูกันเขาก็จะดู คนที่เกิดตั้งแต่ช่วงเดือน 15 มีนาถึง 15 เมษาเป็นราศีมีนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เสมอไป คุณอาจจะเกิดมกรากุมภามีนาเมษาถึงธันวา แต่เวลาตกฟากนะคะ หรือปีชวดฉลูขาลเถาะ แต่เวลาตกฟากหรือเวลาอุแวหรือคลอดมาจริงๆแล้วเนี่ย วาลัคนาผูกดวงแล้วเป็นคนลัคนาราศีมีน คุณก็ไปอ่านราศีมีนได้นะคะ จะได้ไม่สับสนว่าโอ้โหอาจารย์คนนี้ดูฉันเกิดวันนี้วันเดือนมีนาทำไมให้ไปฉันไปดูราศีนู้น ฉันเกิดเดือนธันวาฉันให้ไปดูราศีมีน จริงๆแล้วอ่ะให้ดูจากเวลาเกิด แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาเกิดก็ให้ดูมีนเป็นหลักนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นภาพรวมทั่วๆไปของ ช่วงเดือนเมษาพฤษภาคือช่วงปีนี้ เราจะดูจากดาวศุภเคราะห์บาปเคราะห์ดาวจร แต่ถ้าเกิดดวงกำเนิดของคุณมีดาวศุภเคราะห์ที่ดีเกิดขึ้นในพื้นดวงชนะสาวาสนา เป็นทุนเดิมที่มีบุญบารมีเดิม มีดาวที่ดี ดาวกำเนิดที่ดี ก็จะส่งผลเป็นบวกกับเจ้าชะตา ถ้ามันภาพรวมแล้วมันดี แล้วมีดาวกลุ่มดาวกลุ่มรักดี ดาวภาพรวมหรือพื้นฐานของดวงกำเนิดดี มันจะยิ่งดีมากเป็นทวีคูณขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าช่วงนี้เราจะสามารถผ่านวิกฤตไปได้ไหม มันจะมีสิ่งอะไรที่ต้องระวัง แล้วจะมีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เราต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้น และวิกฤตหรือสกิจที่ตัวเรามีผลกระทบ 100% นะคะ ราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีมีน ราศีมีนจะเป็นราศีสุดท้ายของขอบโลก แต่คุณรู้ไหม คนเกิดราศีมีนจะเป็นคนไม่ค่อยยอมคนนะ รักสงบก็จริง แต่ไม่ชอบยุ่งกับใคร ก็ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกกับตัวเองเหมือนกัน <laughs> เป็นคนตรงๆ ถ้ามีดาวพฤหัสกุมรักก็เป็นครูเป็นอาจารย์ได้ เป็นคนรักสงบ ชอบใช้ชีวิตแบบ สงบสงบ ไม่ชอบวุ่นวาย ราศีมีนเนี่ย ถ้าดูจากพื้นตรงนี้แล้วเนี่ย ปีนี้ช่วงนี้ คนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่รอดปลอดภัย มีค่าใช้จ่ายเยอะก็จริง แต่คุณก็มีเขาเรียกว่ามีกำลังที่ดี เพราะคุณเกิดในเรือนพฤหัส พฤหัสเป็นเจ้าเรือนกัมมะ คุณเป็นดวงไม่ตกงาน แต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็มีเป็นคนที่ ในการทำงานของคุณถ้าตกงานก็ไม่นานก็ได้งาน เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานสามารถไปได้ แล้วก็ช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวาร นะคะ แล้วตอนนี้ดาวอาทิตย์ก็ไม่อยู่ในเรือนการเงินอีกโหรายจ่ายมากมายนะคะ กังวลใจบ้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อังคารก็อยู่ในเรือนพันธุ ต้องดูแลคนรอบๆตัวด้วยส่วนหนึ่งมีโชคดีเกิดขึ้นดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศปีหน้าคุณราศีมีนคุณดีมากช่วงนี้พระเสาร์เป็นลาภะเป็นลาภพระเสาร์เป็นลาภะเป็นลาภบางครั้งปัญหาเรื่องคนที่ทำงานคนที่ทำงานคุกคีกันนานๆแต่มันก็ได้ตำแหน่งดีนะคะคุณก็จะเจอคนที่ มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะทางหรือจะเจอเพื่อนเก่ามิตรภาพอะไรต่างๆถือว่าโอเคนะคะราศีมีนชิวๆปีนี้ราศีมีนเนี่ยถือว่าไปได้สบายมากและเดี๋ยวประมาณปี 2565 ดาวพฤหัสทับลัคนาโอ้โหพระเจ้าจอร์จเลยนะคะราศีมีนดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานเด่นมากการงานความสำเร็จอะไรที่รอคอยเรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ต้องบริหารจัดการดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ดวงมันเป็นดวงที่ผ่านได้ สบายมากนะคะเพราะก็มีบุญเก่าเยอะราหูก็มาอยู่ในเรือนสหัชชะในเรือนดาวศุกร์ ศุกร์เป็นมรณะอ่ะโอเค ก็ อาจจะ วุ่นวายเกี่ยวกับปัญหาเก่าๆบ้างนะคะ เจ้าเรือนปัตตนิดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เจ้าเรือนปัตตนิถ้าดูปัจจุบันถ้าพื้นดวงเดิมเขาได้ตำแหน่งดีก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ อย่างอื่นก็ดีแต่ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักความขัดแย้ง พูดไม่ค่อยลงรอยกันเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเกี่ยวกับความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องลูกเกี่ยวกับเรื่องบริวารแล้วก็คนรอบตัวปัญหาจุกจิกอะค่ะเป็นไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยส่วนเรื่องงานภาพรวมยังดีอยู่และอังคารก็คือเจ้าเรือนสุภะ ก็แก้ไขปัญหาเก่ง เหนื่อยหน่อยแต่ด้วยความเป็นคนพันคนแล้วก็ไม่ค่อยยอมคนก็ถือว่าอยู่ได้สบายมากเป็นเจ้าแม่ถ้าอยู่ที่ไหนให้อยู่ยาวนานที่สุดอย่าย้ายงานบ่อยนะคะแล้วก็ช่วงนี้พระเสาร์ก็อยู่ในความมั่นคงหลักทรัพย์ทรัพย์สินที่อยู่อาศัยทุกอย่างดีหมดแล้วก็ปีหน้า 2565 คุณดีนะคะ ดีดีมาก ไม่ใช่ดีน้อยๆดีมาก 2565 ดี 2566 พระเสาร์เป็นราชาโชค ราชาหมายถึงอยู่กับที่ทำอะไรก็ดี หยิบจับอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินดีหมด แล้วไปอยู่ในเรือนการเงินในเรือนอังคารอีก เจ้าเรือนการเงินก็ดีอีก พูดง่ายๆว่า กำลังปีภายในปีหน้าเนี่ย ปีนี้ประคองไป ไม่มีอะไร ร้าย ก็ไม่มีอะไรเด่นมากไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดปีหน้าไปแล้ว ตั้งแต่ต้นปีมีนาเมษาปี 65 ไปแล้ว ดวงคุณฉลุย พลิกชีวิตเลย ที่ดีอยู่แล้วจะดีมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีมีนเนี่ยจะเป็นราศีของ รอนิดหนึ่งนะคะ คุณสุขสบายแน่นอนค่ะ ชิวๆนะคะ แล้วก็ เรื่องอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวาร เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเข้ามาเล็งในเจ้าเรือนจันทร์ในเจ้าเรือนปุตตะทำให้เรากังวลเรื่องบริวารเรื่องลูกจุกจิกหัวใจนิดหนึ่งนะคะ เรื่องอื่นดีไม่น่าห่วงไม่มีปัญหา แล้วก็ ช่วงกรกฎา สิงหาช่วงนี้ก็ ให้ระวังเรื่องเอกสาร นะคะ เรื่องเอกสารถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขการเงินการบริการการตลาด Marketing จะมีปัญหาเรื่องเอกสารการดีลงานข้อตกลงต่างๆการนัดหมายอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังหรือคิดนะคะ แล้วก็ มันทำให้ เกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนั้นก็ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งช่วงพฤศจิกาที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวตัวเองไปอยู่ในเรือนเสา เมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนเสา มันทำให้การทำงานของเราการพูดจาการเจรจาที่คิดว่าโอ้โห ปีนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าห่วงมันก็กลายเป็นเรื่องที่เราท้อใจแล้วก็เหนื่อยใจเพราะว่าดาวเจ้าเรือนพฤหัสคือตัวเราเนี่ยถอยหลัง ถ้ามันถอยหลังเนี่ยมันหมายถึงเหนื่อยท้อกังวลใจหรือกลับไปทำสิ่งเก่าๆเดิมๆหรือก็ต้องกลับไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆ2 เดือนนะพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาจนถึงธันวาหลังจากนั้นไปแล้ว ก็ดีค่ะปลอดภัยไร้กังวล แล้วก็ต้นปี 65 ทุกอย่างค่ะ ราบรื่นดี 12 ปีพฤหัสทับลัคนามาครั้ง ทายอย่างอื่นไม่ได้ ทายดีได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นรอนะคะ ขอให้โชคดีผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วง ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ข้อมูล ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ ให้รอบคอบและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูด อย่างอื่นดีมากนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ราศีมีน ขอบคุณมากค่ะ